สวัสดีนักศึกษาทุกท่านครับ วันนี้ในการติวออนไลน์ เราจะมาเรียนในเรื่องวิชาของวิชาศิลปศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ทชสองหนึ่งศูนย์ศูนย์สาม ซึ่งในรายวิชาศิลปศึกษานั้นเราจะแบ่งออกเป็นสองคลิป ซึ่งในคลิปแรกอาจารย์จะสอนเรื่องเกี่ยวกับศิลปทัศนศิลป์หรือว่าศิลปะนะครับ ส่วนเรื่องที่สองจะเป็นการเรียนเรื่องเกี่ยวกับนาฏศิลป์แล้วก็ดนตรีไทย เรามาเข้าบทเรียนกันเลยนะครับ บทเรียนแรกเกี่ยวกับเรื่องทัศนศิลป์ที่เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องจุดเส้นแสงสีและก็รูปเงาต่างๆ เกี่ยวกับทัศนศิลป์ แรกสุดเลยก็คือเรื่องจุด จุดเป็นองค์ประกอบที่เล็กในการสร้างงานศิลปะ จุดจะเป็นจุดที่กำหนดทิศทางบอกตำแหน่งของภาพนะครับ อย่างเช่นศิลปินบางอย่างก็จะนำภาพจากการจุดนั้นมานำเสนอเรานะครับ อย่างเช่นในภาพที่เห็นในตัวอย่างนะครับผม เรื่องที่สองจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเส้น เส้นก็คือจุดหลายๆจุดเอามารวมกัน แล้วก็ลากเป็นแนวยาวไปทางที่ใดทางหนึ่งนะครับ เส้นก็จะบอกอารมณ์ของของเส้นนั้น เช่นเส้นตรงก็จะให้ความรู้สึกถึงความแข็งแรง ความสง่างาม เส้นนอนก็จะหมายถึงความเรียบ ความกว้าง แล้วก็ความสงบ ส่วนเส้นแนวเฉียงก็จะให้ความรู้สึกที่ไม่ปลอดภัย ไม่มั่นคง แล้วก็ไม่หยุดนิ่ง และเส้นโค้งก็ให้ความรู้สึกที่มันนุ่มนวลนะครับ นั่นคือลักษณะของเส้นบอกความหมายของเส้นในการใช้งานในด้านศิลปะ ส่วนเรื่องที่สามคือเรื่องสีนะครับ สีเนี่ยในทฤษฎีสี สีที่เราใช้กันจะเป็นสีในวงการของอุตสาหกรรมหรือว่าวงการศิลปะ เราเรียกกันว่าสีวัตถุธาตุ สีวัตถุธาตุจะประกอบด้วยสามสีนะครับ เราเรียกว่าสีขั้นที่หนึ่ง มีสีเหลือง สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ต่อมาคือสีขั้นที่สองก็คือสีที่เกิดจากขั้นที่หนึ่งคือแม่สีผสมกันในอัตราส่วนที่เท่ากัน เราก็จะได้สี เช่น สีส้มก็เกิดจากสีแดงผสมกับสีเหลือง สีม่วงก็จะเกิดจากสีแดงผสมกับสีน้ำเงิน และก็สีเขียวก็จะเกิดจากสีเหลืองผสมกับสีน้ำเงินครับผม ส่วนขั้นที่สามคือสีขั้นที่สามนะครับ ก็เกิดจากสีขั้นที่หนึ่งกับขั้นที่สองผสมกันในอัตราส่วนที่เท่าๆกัน จะได้อีกหกสี นักศึกษาจะเห็นได้จากตามตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น สีส้ม สีแดงเราก็จะได้สีส้มแดง สีม่วงหรือว่าสีแดงเราก็ได้สีม่วงแดง อันนี้เป็นลักษณะของสีขั้นที่สามนะครับ ส่วนสีนั้นในงานทัศนศิลป์เราสามารถแสดงออกไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานหรือว่าศิลปินเอามาใช้หรือว่าคนที่ผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆมักจะนำหยิบมาใช้ก็คือการใช้สี มันจะบ่งบอกถึงอารมณ์หรือว่า ภาพที่เรามองเห็นอย่างเช่นสีแดงเนี่ย มันก็จะให้ความรู้สึกที่ที่ร้อนกระตุ้นแล้วก็ มีความตื่นเต้นถ้าเกิดมีการใช้สีน้ำเงินเนี่ยมันก็จะให้รู้สึกว่ามีความสงบมีความสุภาพแล้วก็มีความหนักแน่น หรือว่าแม้กระทั่งสีดำนะครับจะให้ความรู้สึกที่มันหดหู่เศร้าใจ อันนี้ก็เป็นเป็นลักษณะของการนำสีหรือว่าการรูปทรงการใช้รูปทรงนำรูปทรงมาใช้ในงานศิลปะนะครับ เมื่อพูดถึงความเป็นศิลปะของไทยนั้น อาจารย์ขออธิบายถึงความเป็นมานิดนึงนะครับลักษณะของศิลปะไทยนั้นน่าจะเดิมเราเราได้รับอิทธิพลจากธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมในสังคมนะครับซึ่งลักษณะเด่นของศิลปะไทยอ่ะ ที่เราเห็นชัดๆเลยนะคือจะมีความนิ่มนวลความละเอียดปราณีตโดยเฉพาะศิลปกรรมที่เกี่ยวกับพุทธศาสนา ซึ่ง ในศิลปะไทยเกี่ยวกับด้านนี้ก็จะมีประวัติความเป็นมานะครับ อย่างแรก จิตรกรรมไทยที่ศิลปินไทยแสดงภาพออกมานะครับ ลักษณะของจิตรกรรมไทยอ่ะจะมีลักษณะเด่นก็คือเป็นภาพสองมิติไม่มีแสงไม่มีเงาเป็นจะเป็นสีพื้นแต่เดิมนั้นในอดีตเราจะใช้สีเป็นเป็นลักษณะสีที่ไม่มีความฉูดฉาด มีความเรียบ มีความ ดูง่ายๆคือจะใช้สีดำหรือสีน้ำตาลเป็นหลักนะครับ ส่วนเส้นก็จะเป็นเส้นที่มีความโค้งดูอ่อนช้อยและก็นุ่มนวลไม่แข็งกระด้าง อย่างเช่นภาพที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาให้นี่อันนี้คือภาพยุคหลังที่อาจารย์พูดก็คือเริ่มจะมีการนำสีที่มันมีความเข้มขึ้นเข้ามาใช้แล้วอย่างเช่นภาพพระพุทธเจ้าเสด็จ ดับขันธ์ปรินิพพานนะครับเป็นจิตรกรรมฝาผนังที่พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ที่กรุงเทพนะครับหรือว่าอีกภาพหนึ่งคือภาพเกี่ยวกับทศชาติชาดกที่วัดช่องนนทรีอันนี้เป็นภาพที่วาดตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ส่วนลักษณะเด่นของจิตรกรรมไทยนั้นอาจารย์ขอกล่าว เป็นข้อๆไว้ ห้าข้อย่อๆไว้นะครับก็คือลักษณะเด่นอย่างหนึ่งคือการเขียนแบนอย่างที่อาจารย์พูดถึงคลิปแรกว่าเป็นลักษณะแบนไม่คำนึงถึงเรื่องแสงและเงาจะให้เส้นนี้รู้สึกอ่อนช้อยนุ่มนวล ส่วนตัวของตัวตัวพระหรือว่าตัวนางเนี่ย ก็จะมีลักษณะที่คล้ายกัน คือรูปร่างหรือหน้าตาคล้ายกันแต่ความแตกต่างอยู่ที่เครื่องประดับแล้วก็ สีของร่างกายนะครับ การเขียนภาพติดต่อกันสามารถดูได้จากจากขวาหรือว่าล่างหรือว่าจากบน คือดูจากบนลงมาข้างล่างได้อย่างเช่นการมองลักษณะของมองตานกอะครับผมก็คือมองจากจากสูงลงมาต่ำนะครับ แล้วก็ส่วนภาพในระยะหลังของจิตรกรรมไทยก็จะมีการใช้สีทองเข้ามาช่วยเพื่อให้ดูลักษณะของความมีคุณค่าของคุณของภาพมากขึ้น นะครับอย่างเช่นตัวอย่างที่อาจารย์ยกมาคือจิตรกรรมฝาผนังที่ถือได้ว่ายาวที่สุดในโลกก็คือที่วัดพระแก้วนะครับเป็นจิตรกรรมที่ระเบียงคดเป็นเรื่องเกี่ยวกับรามเกียรติ์ทั้งเรื่องเลยนะครับผม ส่วนอันที่สองเกี่ยวกับศิลปะไทยนั่นคืองานประติมากรรมนะครับความหมายของประติมากรรมนั่นก็คือ การศิลปะที่แสดงออกมาเป็นรูปทรงของสามมิติที่มีทั้งปริมาตรมีน้ำหนักแล้วก็กินเนื้อที่ในอากาศ ประติมากรรมไทยส่วนใหญ่นั้นจะเน้นทางด้านพุทธศาสนานะครับแล้วก็ ส่วนอย่างอื่นก็จะมีเช่นกันอย่างเช่น ที่เกี่ยวกับเครื่องใช้ไม้สอยเราอย่างเช่นเรื่องโอ่งบ้างเรื่องเครื่องปั้นดินเผาที่เรานำมาใช้เครื่องบ้านเรานะครับ หรือว่าจะเป็นงานประติมากรรมที่เกี่ยวกับของเล่นเช่นตุ๊กตาดินเผาต่างๆนะครับแล้วก็สุดท้ายคือประติมากรรมที่เรามาตกแต่งก็คือการมีการประยุกต์จากงานที่ เอามาเป็นเครื่องใช้ไม้สอยเพิ่มคุณค่าให้มันเป็นเป็นเครื่องประดับมากขึ้นนะครับ สถาปัตยกรรมไทยอีกรูปแบบหนึ่งก็คือสถาปัตยกรรมเกี่ยวกับการก่อสร้างนะครับเช่นอาคารบ้านเรือนหรือว่าโบสถ์วิหาร วังหรือว่าสถูปต่างๆอันนี้เราก็แบ่งออกเป็นสองประเภทเหมือนกันนะครับอันแรกสุดก็คือสถาปัตยกรรมที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยอย่างเช่นบ้านเรือนตำหนักหรือว่าวังพระราชวังต่างๆนะครับอย่างเช่นบ้านเรือนไทยในสมัยก่อนจะเห็นได้ว่ามักนิยมใช้ก็คือมีใต้ถุนสูงอย่างเงี้ยฮะก็คือเป็นภูมิปัญญาอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องอความปลอดภัยบ้างเกี่ยวกับเรื่อง ภาวะน้ำท่วมบ้างหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องอากาศในการถ่ายเทในบ้านนะครับหรือว่าตำหนักก็เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาสถาปัตยกรรมต่อมาอีกอย่างหนึ่งคือเกี่ยวข้องกับศาสนาโดยตรงซึ่งอันเนี้ย ในเนื้อหาในหนังสือจะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องเจดีย์เขาแบ่งเจดีย์ออกเป็นสี่ประเภทอันแรกสุดคือธาตุเจดีย์ ซึ่งเป็นเป็นธาตุที่เกี่ยวกับ เป็นสถานที่ที่เก็บบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพุทธเจ้านะครับอย่างเช่นในภาพเช่น ที่วัดพระบรมธาตุไชยาที่สุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็ ธรรมเจดีย์อันนี้เป็นที่เก็บเกี่ยวกับพระธรรมวินัยความสั่งสอนนะครับ แล้วก็ บริโภคเจดีย์สิ่งคือสถานที่ที่เก็บสิ่งของของพุทธเจ้าหรือของพระภิกษุสงฆ์นะครับสุดท้ายคืออุเทสิกเจดีย์คือสิ่งก่อสร้าง เป็นที่สิ่งก่อสร้างที่ระลึกถึงพระองค์ท่านอย่างเช่นสถูปเจดีย์สถานที่ตรัสรู้ปรินิพพานหรือว่าสถานที่ปฐมเทศนานะครับ ส่วนศิลปะวัฒนธรรมไทยหรือว่าเกี่ยวกับด้านศิลปะไทยมันมีการแบ่งยุคออกมาตั้งตั้งแต่ ในอดีตแล้วนะครับก่อนที่จะมาถึงปัจจุบันคือยุครัตนโกสินทร์อาจารย์ขอกล่าว สามยุคนะครับยุคแรกก็คือยุคทวารวดีนะครับ ยุคนี้ถือว่าเป็นยุคต้นที่เรานำศิลปะเข้ามาซึ่งศิลปะในยุคของทวารวดีเนี่ยจะเป็นฝีมือของช่างอินเดียนะครับในหนังสือกล่าวไว้ว่า เป็นการนำหลักการสร้างงานศิลปะมาจากอินเดียซึ่งมีการเผยแผ่ศาสนาจากจาก จากลังกาเข้ามาที่ประเทศไทยนะครับ ก็จะมีศูนย์กลางอยู่ที่นครปฐมเป็นศิลปะแบบอุดมคติ ซึ่งภายหลังต่อมาก็จะมีการสอดแทรกของเขาเรียกว่าสอดแทรกความเป็นเป็นไทยเพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างเช่น ด้านหลังด้านล่างซ้ายมือครับประติมากรรมที่เกี่ยวกับ ความเป็นต้นแบบของทวารวดีก็คือเช่นพระพุทธรูปเนี่ยจะมีการนั่งห้อยพระบาทแล้วก็ยกหัตถ์ขึ้นนะครับหรือว่าแม้กระทั่งรูปธรรมจักรแล้วก็มีกวางหมอบอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของ ทวารวดีนะครับ ส่วนสถาปัตยกรรมที่เกี่ยวที่ชัดเจนที่เราเห็นได้มีความแตกต่างก็คือเช่นเจดีย์ที่ พระปฐมเจดีย์นะครับอย่างที่ภาพที่อาจารย์นำให้ดูก็คือภาพมีการ สร้างในแต่ละยุคแต่ละสมัยซึ่งในสมัยแรกจะเป็นลักษณะของของการคว่ำนะครับผม เขาบอกว่าเป็นรูปบาทคว่ำอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมนะครับต่อมาก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ส่วนยุคต่อมาคือช่วงยุค ศิลปะแบบศรีวิชัยศิลปะศรีวิชัยเนี่ยจะได้รับอิทธิพลจากศิลปะของอินเดียเหมือนกันในแบบของคุปตะนะครับ ซึ่งศิลปะศรีวิชัยในประเทศไทยส่วนใหญ่นี้จะเกี่ยวกับพุทธศาสนาในด้านของลัทธิมหายานซึ่งจะเด่นชัดอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทยนะครับแถวสุราษฎร์ธานีแถวนครศรีธรรมราช อย่างเช่นพระโพธิสัตว์ อวโลติเกศวรซึ่งสลักด้วยหินนะครับที่ชัยยาแล้วก็พระบรมธาตุชัยยาที่สุราษฎร์ธานีนะครับอันนี้จะเป็นงานศิลปะที่สะท้อนความเป็นศรีวิชัย ซึ่งจะมีอิทธิพลมามาจากอินเดียนะครับ อันที่สามคือศิลปะสมัยลพบุรีนะครับคือศิลปะสมัยนี้ จะเกิดจากการที่ได้รับอิทธิพลจากเขมร นะครับซึ่ง มา เผยแผ่ ไม่ว่าจะเป็นการปกครองหรือว่าเป็นงานศิลปะทั่วประเทศไทยในยุคนั้น นะครับก็คือจะมีงานศิลปะที่เกี่ยวกับ ชาวขอมมากมายที่รับอิทธิพลเข้ามาอย่างเช่นที่รูปให้อาจารย์ให้ดูเช่นพระปรางสามยอดนะครับหรือว่าพุทธรูปสมัยลพบุรี เป็นการสะท้อนของการเข้ามาของศาสนาพุทธแบบลัทธิมหายานนะครับที่มาเกี่ยวกับการปกครองของขอมในช่วงนั้น ซึ่งหลังจากการปกครองของขอมอาจารย์ขอเล่านิดนึงว่า มันมีอิทธิพลต่อต่องานศิลปะไทยมาตั้งตั้งแต่ยุคตั้งแต่ขอมลงมาจนถึงรัตนโกสินทร์คือการมีการผสมผสานกลมกลืนมาเรื่อยๆในยุคสุโขทัยตอนแรกก็ยังมีศิลปะขอมปนอยู่จนมีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นซึ่งกลายเป็นศิลปะเฉพาะตัวของสุโขทัยเองนะครับซึ่งมันจะเกิดขึ้นแถวบริเวณลุ่มแม่น้ำยมน่านแถบจังหวัดสุโขทัยอุตรดิตถ์แพร่ แถวบริเวณลุ่มแม่น้ำปิงนะครับก็แต่ได้รับอิทธิพลจากพุทธศาสนาเหมือนกันนะครับ ซึ่งจะมีความงดงามเอกเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของสุโขทัยจะเห็นได้จาก เจดีย์ทรงยอดดอกบัวตูมนะครับอันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ที่ที่บ่งบอกว่าเมื่อเราเห็นเจดีย์ก็จะทราบว่าเจดีย์แบบนี้จะมีเฉพาะสมัยสุโขทัยเท่านั้นหรือแม้กระทั่ง พระพุทธรูปสมัยสุโขทัยซึ่งจะมีความงดงามความอ่อนช้อยที่สุดในบรรดางานศิลปะที่เป็นพุทธรูปเรียงลำดับแต่สมัยมาซึ่งสมัยสุโขทัยนั้นจะได้รับยกย่องว่าเป็นงานศิลปะที่มีความงดงามอย่างยิ่งนะครับอย่างเช่นในพุทธรูปพระพุทธชินราชนะครับ หลังจากจบคลิปนี้แล้วอาจารย์ฝากนิดนึงให้อยากให้นักศึกษาเข้าไปศึกษาบทเรียนนะครับจากคลาสรูมที่อาจารย์ได้ หลายๆท่านได้มีการนำเสนอหรือว่าได้การได้การทำเอาไว้โดยมุ่งหวังให้นักเรียนได้เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมด้วยตัวเองนะครับ สุดท้ายนี้ไม่ทราบว่านักศึกษาทราบหรือยังว่า กศนเรามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ คือเดิม เราเป็นกศนใช่ไหมฮะปัจจุบันแล้วณวันที่สิบแปดที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เปลี่ยนจากกศนเป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้มีชื่อย่อว่าสกรนะครับส่วนศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองชลบุรีก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันเรามาใช้ชื่อว่าศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชลบุรีนะครับหรือว่ามีตัวย่อว่าสสกรอำเภอเมืองชลบุรี ครับผม ขอบคุณมากครับ